วันนี้เราจะมาตัดคะน้ากันนะคะ โอ้ นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่นะคะ เอ้ย นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ดอกออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดกันค่ะ ว้าว นี่ตัดกันค่ะ กันค่ะ อันนี้แข็งมาก ว้าว ได้แล้วค่ะ ว้าวเหรอ
อืม
ถึงพอแค่นี้ใช่ไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ วิต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ออกดอกแล้วค่ะ นี่ ตัดไปเลยชีบ นี่ค่ะ ออกดอกแล้วนิดนึง นี่นะคะ ตัดต้นนี้นะคะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะมีแต่อันที่ยังไม่ได้ออกดอกเลยค่ะ ก็อันนี้ค่ะ นี่ ออกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะเป็นไงคะ โอ้ก้านใหญ่มากแม่ นี่ค่ะเราตัดกันค่ะ ว้าว ว้าว ทุกคน ดูต้นนี้สิคะ คืออะไรเนี่ย
ต้นอะไรผักกาดเขียว
ผักกาดเขียวนะคะ ต้นนี้กันนะคะ วับ เฮ้ย เฮ้ย ต้นนี้เหรอ
อืมอืมอืม
เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ มาต้นนี้ค่ะ ตัดแล้วนะคะ นี่ ว้าว ตะกร้าอยู่ไหนเนาะ <laughs> ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด <coughs> มาต้นนี้ก่อน มาเอาต้นนี้ก่อนนะคะ นี่ ได้มาทั้งสองต้นเลย นี่วัดได้มาแล้วค่ะผักคะน้าสวยๆสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะใหญ่มาก